สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกคน สวัสดีตอนเช้าเช้า หกองศาทุกคนตอนนี้นะ เมื่อวานไม่ไหวพักผ่อนหนึ่งวันนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สวัสดีพี่ป้านาอานะจ๊ะ มาเหมือนเดิมจ้ะ อีข้างค่าจัดข้างค่าก่อน เมื่อวานไม่ได้จัด โอ้โห ปากดีจริงๆ ทุกคนนะ เห็นอยู่จ้ะ เห็นอยู่นะ รวมยอดเลยเนาะทุกคนเนาะ มา มึงอีโคกแม่ ตั้งกับน้องมานี่แต่งหน้านะ เป็นไง นะ น้องกลัวกลัวน้องสวยล้ำหน้าเหรอเออ เราต้องพูดล้ำหน้ามันนะ เราไม่พูดเกินหน้านะมึงมึงกลัวผัวมึงเอาใจน้องมึงมากกว่ามึงแอบเมื่อวานเป็นหมาหัวเน่าทุกคนนะเป็นไงผัวมึงถ่ายคลิปน้องมึงคุยกับน้องมึงจ้องนะนุ่งนิ่งกันนุ่งกันนิ่งกันฮะอีนี่นั่งเป็นเป็นอะไรเป็นหมาตายอืดอยู่ข้างๆนะผัวไม่สนใจแอบแต่งตัวสวยทุกคนพยายามพยายามทำแต่งตัวอาบน้ำนะอาบน้ำอาบท่าแต่งหน้านะทุกวันนะช่วงน้องอยู่นี่นะกลัวไงกลัวผัวไม่ไม่สนใจทุกคนนะเออค่อยเนี่ยนะมันพูดนะทุกคนค่อยเนี่ยนะเออหลานคนเดียวทำไมค่อยเลี้ยงไม่ได้อีโคกอีควายอีเตี้ยมารู้สันดานมึงนะคอนเทนต์พวกมึงพวกมึงไม่ต้องมานั่งพูดหรอกเออมีคนมาว่าว่าน้องค่อยอะทำคอนเทนต์อีเหี้ยมึงไม่ต้องพูดหรอกพวกกูจับทางถูกกูบอกแล้วผลสุดท้ายผลสุดท้ายไม่ได้ไป กูว่าพวกมึงเนี่ยนะ พูดอะไรให้มันตรงๆบอก เอฟ ซี เขาไปตรงๆเออค่อยมาเนี่ยค่อยมาทำธุรกรรมนะค่อยมาทำธนาคารเดี๋ยวค่อยกลับมันก็จบหรือเปล่าวะฮะทำไมมึงต้องพูดว่าเออมาทำงานเออจะมาหามารองานนะไม่ใช่มาทำงานทุกคน ที่มันมาเนี่ยคือมันยังไม่ได้จิตจะลักษณะ อย่าเขา เขายังไม่ตบปากรับคำแค่มันมามันมาเพื่อ ประชดผัวด้วยนะผัวไม่เอางานเอาการผัวมีผัวเด็กก็อย่างเงี้ยแหละมึงก็ต้องเลี้ยงทั้งผัวทั้งลูกมึงไงอีเตี้ย นะมึงมาอย่างเงี้ยนะเอาอีเตี้ยก่อนละกันนะอีเตี้ยมานั่งชี้แจงอีคกนี่มันแน่นอนอยู่แล้วเราเล่นมันอยู่แล้วนะ นะมึงจะมานั่งชี้แจงว่าเออเออไม่รู้เออป้าจะเลี้ยงได้ไหมอีกอย่างเออค่อยมาเนี่ยค่อยไม่ได้มาเพื่อทำคอนเทนต์นะ ค่อยมาดูมาลองมึงลองอะไรมึงลองอะไรมึงมานั่งกินกินนอนนอนมึงมาเอาวิว มึงมาเอาวิว วิวมึงตก มึงเข้าใจไหม วิวมึงตก มึงเลยมาเอาวิว อีเตี้ย อีหนองใน นะ ไอการมาเนี่ย มาไทยเนี่ย ไม่เห็นปากดีเหมือนตอนอยู่บ้านมึงเลยไง ฮะ มึงนั่งสอย มึงนั่ง เวลาพี่มึงพูด เวลาแม่มึงพูด นะ มึงนั่งสอย มึงปากดี มึงปากหมา พอมาไทยนี่ เออ ค่อยทำเสียงอ่อยๆนะ ค่อยนี่ก็เอาลูกมา ก็เพื่อจะมาทำงาน มึงไม่ต้องมาทำเสียงตอแหล อีเตี้ย นะ เขาก็รู้กันหมดแล้ว ยูทูบเบอร์ที่มึงเคยไปอยู่กับเขาอ่ะ ทุกคนอ่ะเขารู้นิสัยสันดานมึง ว่ามึงตอแหล มึงทำได้ สิบนาทีอ่ะ มึงทำได้ อีหนองใน นะ มึงสอนทุกคนว่าทำไปเถอะ ทำไปเถอะ สิบนาทีนะ เดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้โอนมาให้ เดี๋ยวก็มีคน เดี๋ยวก็ได้เงินแล้ว มันสอนเขานะทุกคนนะ ไม่ว่ามันจะไปอยู่ท่าแขก หรือไม่อยู่ตรงไหน มันสอนพฤติกรรมให้ทำแบบนี้หมดนะ ทำดีๆ ทำเสียงอ่อยๆนะ ทำตัวน่าสงสารนะ เดี๋ยวก็มีเงินเข้ามา เป็นไง ฮะ มึงไม่ต้องมาสร้างภาพว่า เอ่อ มีคนนะ เอ่อ บริจาคให้ลูกมึงแดก ใช้คำบริจาคเลยทุกคนนะ มี เอฟ ซี ซื้อของให้ลูกมันกินนะ เห็นลูก เอ่อ เห็นไอ้เด็กน้อยกินได้นะ เมื่อวานนี้ซื้อขนมให้ลูกนะ เนี่ยหมดไปสามร้อยนะ แล้วก็เอามาวางบนโต๊ะเนี่ย เอฟ ซี ซื้อให้นะ ไม่ได้ซื้อเอง โถอีเตี้ย อีเตี้ย พอเถอะนะ พอเหอะพวกมึงอ่ะ อีควายนะ อย่าทำเลยว่า ทำตรงไหนเขาก็จับทางถูก เขารู้สันดานพวกมึงไงนะ วิวมึงตกนะ พวกมึงกับวิวตกนะ เพราะปากกันไง เพราะสันดานพวกมึงไง ไม่รู้ ไม่รู้จักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะ สันดาน สันดานเหี้ยๆของพวกมึง ความตอแหลของพวกมึง ความสร้างภาพนะ พวกมึงทำได้หมดไง เออ เขาก็เลยไม่เชื่อนะ มึงรู้หรือเปล่าที่วิวมึงตกเพราะอะไร คนเขาไม่เข้าไปดู เขาดูในฟีเจอร์ มึงเข้าใจไหม ในฟีเจอร์ มึงเข้าใจไหม ตอแหลเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อ่ะ เออ เขาดูในฟีด ทุกคน อย่าเข้าไปดูนะ นะ ถ้าเผลอเข้าไปดูกดรายงานนะ กดไปที่จุดสามจุดนะ แล้วเขียน แล้วมันจะมีรายงานขึ้นนะคะ กดตรงนั้นแหละจ้ะนะ ถ้าถ้าให้ดีเข้าไปที่ช่องมันแล้วกดสามจุดข้างบนขวามือนะ แล้วกดรายงานตรงนั้นเลยนะ รวมยอด แล้วก็พิมพ์เลือกคลิปที่ที่เราไม่ชอบ แล้วก็กดเลย ขีดพิมพ์เลยนะ กดตรงนั้นเลยจ้านะ เป็นไงวิวตกไง วิวตก ยอดตกนะ เงินไม่พอแดก มันจะไม่พอแดกได้ยังไง มีการมาพูดว่าไง ไอ้ละการที่ค่อยกินเหล้ากันกับอีอ่าง อีหัวนมดำน่ะ เออ ค่อยก็ไม่ได้กินเงินของค่อยละล่านะ มี เอฟ ซี เขาเลี้ยงนะ ค่อยไม่มีปัญญากินเหล้าที่เมืองไทยหรอก อีหนองใน อีหนองในมันพูดทุกคน นะค่อยไม่มีเวลาซื้อเออค่อยไม่กล้าซื้อเหล้าค่อยไม่กินที่เออซื้อเหล้ากินที่เมืองไทยหรอกมันแพงค่อยที่ลาวอ่ะมันถูกค่อยเลยกินได้ค่อยก็กินแค่มอมอแม่แม่กินนิดๆหน่อยๆนะกินเพื่อผ่อนคลายอีสัตว์ผ่อนคลายเหี้ยแหละนะแดกกันตีสองตีสามเนี่ยผ่อนคลายผสมน้ำท่อมเข้าไปไงควายมันกระชุ่มกระชวยนะแหมมึงสองตัวผัวเมียมันติดน้ำท่อมพอแดกน้ำท่อมมึงยังพูดเองเลยว่าโอ้ไม่กินแล้วกินแล้วมันขี้เกียจทำงานก็นี่ไงนะมึงแดกน้ำท่อมผัวมึงขี้เกียจนะแต่ก่อนเงียนไงเงียนอยากจะได้เขาโอ้ยนะกระลอกกระติกแกเล่นแกเหลี่ยอยากได้หำนะมึงก็รู้นี่ผัวมึงอายุเท่าไหร่นะเขาไปมันไปสร้างบ้านมึงมึงก็ไปนะเที่ยวร้อยเที่ยวคือนะไปช่วยเขาทำงานเขามาสร้างบ้านมึงก็ไปนั่งข้างๆเขานะไปช่วยเขาทำทำไปทำมาไปสีกันซะเนี่ยก่อนแต่งงานไปไงเลยต้องรีบแต่งงานงั้นแต่งงานก็เงินเขาบริจาคเข้ามาอีกอีควายนะเงินที่เขาให้มาเพื่อจะเอาผัวเงินสีกันก็เงินที่เขาให้มามึงก็ไปสีกันอีควายมึงอย่าพูดเลยอีหนองในนะมึงพูดอะไรมามึงก็ตอแหลมึงมาเนี่ยมึงมาเอาวิวนะลูกมึงรู้อยู่แล้วอีอีโคกอะมันมันเลี้ยงไม่ได้หรอกนะลำพังลูกมันมันยังเอาตัวไม่รอดเลยนะเลี้ยงคู่กันก็มันดีอะบรรลัยเลยไม่พูดกันนะได้แต่เล่นกันอีอาออานะดีไม่ดีอะนะให้เล่นหน้าจอทั้งวันนะมึงอย่าพูดเลยพี่มึงก็ตอแหลมึงก็ตอแหลอย่ามานั่งเสียงอ่อยนะควายอีหนองในนะอย่ามาสร้างภาพนะก็บอกเลยนะเวลามาเนี่ยก็จะมาบอกว่ามาทำ banking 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 กี่หนอแตกนะมาแม่งทีไรก็ banking banking ควายนะก็บอกได้มารับเงิน YouTube นะมาเคลียร์เงิน YouTube นะมาทำธุรกรรมนะเงินในธนาคารมึงอะถอนหมดถอนจนหมดหมดเกลี้ยงแล้วมั้งอีควายนะเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่นะประชดผัวด้วยทุกคนผัวผัวไม่ทำมาหาแดกนะเนี่ยถ้าป้าเขาเลี้ยงไม่ได้ก็ให้พ่อเขามารับนะอีควายมึงบอกให้ผัวมึงทำงานแล้วพ่อมันมารับแล้วใครจะเลี้ยงลูกมันล่ะฮะโยนให้อีหมอยเหรออีหมอยไม่เอาหรอกอีหมอยไม่มีเวลา sex phone นะใช่ไหมแค่เอาอีเรนโบไปเลี้ยงเนี่ยมันก็อึกอักอุกอักตายแล้วนะไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวนะมันจะคุยกับหำได้ยังไงควายอีเตี้ยไม่มีใครเขาเชื่อมึงหรอกนะส่วนอีโคกมึงอย่ามานั่งตอแหลว่ามึงเลี้ยงหลานได้หลานคนเดียวเลี้ยงไม่ทำไมเลี้ยงไม่ได้ค่อยรักหลานเหมือนกันนะจะไปยากอะไรก็ซื้อขนมให้มันกินถึงเวลากินก็กินอีโคกมึงพูดง่ายนะแต่ทำยากนะเพราะมึงมึงไม่อยากมีภาระมึงอะนะมึงอย่าบอกว่ามึงรักหลานมึงอีลิลลี่มึงยังไม่เคยเลี้ยงเลยเพิ่งเพิ่งมึงมึงเพิ่งมาเจอมันตอนโตนี่เองอีควายนะมึงอะเหรอรักหลานมึงไม่เคยรักใครมึงรักตัวมึงเองกับรักไอ้ผัวแมงดามึงนะลูกมึงก็ให้กินแบบตามภาษาที่มันอยากกินมึงอย่าพูดเลยว่าลูกมึงไม่ยอมกินลูกมึงกินแต่มึงไม่มึงไม่ตื้อลูกมึงไงพวกมึงไม่ตื้อให้ลูกมึงแดกนะมึงอย่ามานั่งสร้างภาพเลยว่า เอ่อการที่เอ่อเขาจะมาเนี่ยค่อยจริงๆอะค่อยอยากให้น้องค่อยอะอยู่อยู่กับบ้านเลี้ยงลูกนะไม่อยากให้ไปอย่างงู้นอย่างงี้ก็มึงไม่อยากรับภาระเลี้ยงหลานมึงไงอีควายนะอีปากพ่อยนะอีปากหมาแหมเมื่อวานนั่งด่าอุ้ยนะอีควายนะมึงอย่ามานั่งเสแสร้งว่ามึงเอ่อเป็นป้าที่ดีมาอยู่กับค่อยเนี่ยค่อยก็อยากให้อยู่มันเป็นปีนะเหรอเหรอเอออยู่ที่เนี่ยเออที่เนี่ยมาอยู่กับค่อยนะ เอ่อความสะดวกสบายอำนวยความสะดวกนี่เป็นไงเป็นไงอำนวยความสะดวกนะมึงให้มันอยู่เพราะว่ามีขี้ข้าไงฮะเพราะว่ามึงอะนะวันนี้วันนี้เป็นไงวันนี้พอเจอเจอ เอฟ ซี พูดว่า เอ่ออีข้างมึงนอนตื่นสายชอบนอนตื่นสายวันนี้ตื่นเก้าโมงเอ่อทำนู่นทำนี่ประชดประชันมึงอะปากหมาอีควายนะมึงอย่าสร้างภาพเลยนะมึงทำไม่ได้มึงไม่รักหลานมึงนะมึงสร้างภาพนะคนสร้างภาพอะคนดูเขาดูออกนะคนดูเขาเขาดูออกว่าความตอแหลความความอะไรความเสแสร้งนะเอ่อการสร้างคอนเทนต์ของพวกมึงนะแหมเวลาหอมลูกหอมหลานแหมมองกล้องนะอีควายนะการกระทำน่ะมันดูมันทำโดยไม่ต้องมานั่ง เปิดกล้องให้ดูหรอกนะนะการกระทำมันดูออกคนเขาดูออกเขาโตๆกันแล้วเขารู้พฤติกรรมพวกมึงไงนะวิวตกไงน้องมาอยู่นี่ไม่ต้องทำเหี้ยเลยเดินหีบิดไปนู่นหีบิดนี่นะอีอีอีขาเบียดนะแหมกลัวผัวจะไม่สนใจตื่นเช้ามาปกติไม่อาบน้ำนะนั่งนมยานนะแอนนี่พอน้องอยู่นะอุ้ยนะกลัวผัวจะมาสนใจน้องมาต้องเออตื่นเช้ามาแต่งหน้านะเดี๋ยวนี้แต่งหน้านะตื่นมาอาบน้ำอาบท่านะเออแต่งน้องแต่งหน้าโถอีขาเบียดอีทรพีนะอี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 พวกตอแหลนะมึงทำที่อะไรก็ ก็ก็เท่านั้นแหละนะยังไงพวกมึงก็คอนเทนต์นะมึงไม่ต้องมาพูดหรอกอย่าพูดเลยนะว่าพวกเรามาสร้างคอนเทนต์กูจะพูดทำไมเหรอปากกูไม่ใช่ปากมึงนะแล้วกูจะผ่านไปดูกูจะจ่อดูมึงทำไมเหรอในกูอีส้นตีนนะบอกผัวมึงด้วยไอ้เหี้ยดูขนมจีนเนี่ยก็ดูดูเส้น เส้นหมอยมึงอะเข้าไปแดกอะฮะไอ้เหี้ยปากแม่งกูบอกว่าส้วมบ้านมึงตังไปดูดขี้บ้านมึงก่อนปะฮะเออค่อยมาอยู่เนี่ยถ้าน้องค่อยมาอยู่กับค่อยเนี่ยสบู่สบู่ยาสีฟันค่อยซื้อหมดเหรอวันนั้นมึงกลับไปละมึงมึงไปลาวแล้วมึงกลับมาบ้านเนี่ยมึงยังบ่นผัวมึงเลยว่าสบงสบู่ยาสระผมไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่มีนะมึงว่างมึงถ่ายห้องน้ำให้ดูหน่อยดิกูว่าขี้ใครหรือว่าชักโครกมึงหนึ่งคงจะ เคอะขะนะอีโสโครกนะดูสภาพบ้านมึงดูอ่างซึ้งล้างจานน่ะก็ยังดูออกเลยว่าเจ้าของบ้านแม่งขี้เกียจไหมลาแดกข้อรอบซึ้งอ่ะทุกคนเห็นแล้วจะฮักอีโสโครกอีสกปรกนะแหมมีคนทำเอ่อมีคนล้างจานนะขี้ข้าหนึ่งขี้ข้าสองนะกูรู้เมื่อวานเนี่ยที่มึงนั่งข้างๆน้องมึงแล้วน้องมึงทำอีอีเตี้ยก็สร้างภาพทุกคนสร้างภาพว่าเอ่อขุดเอ่อปลูกผักนะทำนู่นทำนี่นะส่วนอีโคกนั่งเฉยๆคอนเทนต์ทุกคนมันอยากอยากหลงประเด็นนะคะมันอยากให้เราอ่ะ เข้าไปเป็นเอ่อเข้าไปมีดราม่าด่ามันว่าดูเด้น้องมึงทำแต่มึงนั่งเฉยๆเนี่ยอย่าหลงประเด็นนะคะมันต้องการให้มีประเด็นมันต้องการให้มีดราม่านะว่ามันนั่งเป็นคุณนายน้องมันขุดขุดปลูกผักปลูกมะเขือเทศอีลิลลี่ล้างจุงล้างจานนะแล้วมันก็ถ่ายคลิปเนี่ยขี้ข้าหนึ่งขี้ข้าสองมันต้องการให้มีคอนเทนต์ทุกคนบางครั้งคอนเทนต์มันมันทำได้หมดนะไอ้เฮียนี่มันมันตัวเขียนบทนะไอ้หน้านอแตดไอ้ส้นตีนไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า